เรารู้แล้วว่าเราจะมาหาเงินจากช่อง TikTok ด้วยวิธีการใดเรารู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครเรารู้แล้วนะ เราต้องรู้นะ3แบบ3อย่างนี้เราต้องรู้นะ1เราจะเป็นใครในช่อง TikTok เราจะมาทำช่อง TikTok เกี่ยวกับอะไรเราจะมาหาเงินรายได้จากช่อง TikTok ด้วยวิธีการใดกลุ่มลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครนะคะ เราต้องรู้ตรงจุดนี้แล้วนะคะเราต้องรู้ตรงจุดนี้แล้วทีนี้ step ต่อไปของการสร้างตัวตนทักษะที่จะต้องมีในการสร้างตัวตนคืออันที่1ทักษะของการ ทำคลิป วันนี้ใน TikTok เกิดจากคลิปวิดีโอ1คือทักษะของการทำคลิป เราต้องให้ความสำคัญกับมันแหละใครที่ไม่เป็นก็ต้องมาฝึกกันละนะคะ1คือทักษะของการทำคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอสำหรับมือใหม่ที่ดีนะคะควรเริ่มฝึกทำคลิปวิดีโอสั้นก่อน เพื่ออะไรเพื่อ การดูจนจบง่ายได้ง่ายกว่านะคะการดูจนจบการที่เราส่งคลิปไปเป็นวิดีโอสั้นเป็นคลิปวิดีโอสั้นประมาณ 7-15 วินาทีอัตราการดูจบมันจะยิ่งเร็วพอเราดูพอคลิปนั้นมีการดูจนจบปุ๊บ engagement มันก็จะดีนะคะมีการแบบว่าเฮ้ย คลิปของเราได้รับการดูจนจบนะคะอันนี้อันที่หนึ่งนะทักษะที่เราควรฝึกฝนเลยทักษะที่เราควรมีสำหรับการสร้างตัวตนคือ1การทำคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเควินบอกผมกำลังแบ่งปันไม่มีปัญหาค่ะนะคะคุณบราวชีตบอกว่าสวัสดีค่ะผู้จัดและเพื่อนๆรอบห้องคุณบุญทรงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะทุกคนค่ะเข้ามาแล้วแชร์ให้พี่นิต้าหน่อยนะคะแล้วก็เคาะใจรัวๆนะคะเคาะใจรัวๆแล้วก็กดแชร์พี่นิต้าเป็นกำลังใจให้ผู้จัดเนาะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณรุนธนิดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับเลยนะคะ นะคะทักษะที่1คือทักษะของการทำคลิปวิดีโอนะคะทักษะที่2ที่เราจะต้องมีนะทักษะที่2ที่เราจะต้องมีคือทักษะการไลฟ์สด องค์ประกอบของการสร้างตัวตนมี2องค์ประกอบคือการ คลิปวิดีโอการทำคลิปวิดีโอและการไลฟ์สดเราต้องทำ2อย่างนี้ควบคู่กัน โอเคแหละถ้าเกิดว่าเรายังไม่ถนัดในการไลฟ์สดเราก็จะต้องพยายามทำคลิปวิดีโอของเรา นะคะอย่างน้อยๆต้องทำคลิปวิดีโอนะคะต้องลงคลิปอย่างสม่ำเสมอด้วยคลิปวิดีโอควรเป็นคลิปวิดีโอสำหรับการเริ่มต้นของมือใหม่คือคลิปวิดีโอสั้น 7-15 วินาที และควรจะลงคลิปอย่างสม่ำเสมอทุกวันวันละ 3-4 คลิป และสิ่งสำคัญคือจุด อันแรกเลยของเราจำไว้นะช่องของเราเป็นใครใครคือกลุ่มเป้าหมายเรากลุ่มเป้าหมายเราเขามีปัญหาอะไรนั่นคือคอนเทนต์นี่อันที่หนึ่งนะ ทักษะในการทำคลิป2ทักษะของการไลฟ์สด การไลฟ์สดนะนี่คือทักษะของการไลฟ์ทักษะของการไลฟ์ มันก็จะมีในเรื่องของอะไรล่ะ การ ไลฟ์กับผู้ชมนะคะเสน่ห์หน้ากล้องการพูดการเจรจาการสื่อสาร การเตรียมเนื้อหาการออกมาพูดไลฟ์การออกมาพูด หัวข้อในการไลฟ์การดึงผู้คนนะคะการสนทนากับเพื่อนๆแบบนี้นะคะทักษะการถามการตอบนะคะนี่คือทักษะของการไลฟ์อันนี้ยกตัวอย่างนะคะทักษะที่3คือคอนเทนต์ทักษะในการคิดคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็คือเนื้อหานะทุกคน คอนเทนต์ก็คือเนื้อหานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการคิดคอนเทนต์ด้วยหลายๆคนเนี่ยรู้แล้วล่ะว่าช่องของตัวเองเป็นอะไรรู้แล้วแหละว่าเราจะทำช่องเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออก ทุกอย่างที่พี่นิต้าบอกไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ทุกอย่างมันมีโครงสร้าง มันมีโครงสร้างนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้โครงสร้างนะเราก็จะทำมันออกมาได้นะคะมันมี step ของมันนะคะ และทักษะสุดท้ายคือที่เราจะต้องมีเลยวันนี้เรามาสร้างตัวตนก็ต้องการอะไรคะรายได้ วันนี้เรามาสร้างตัวตนเพราะอะไรคะเพราะเราอยากจะขายของเพราะเราอยากจะโปรโมทสินค้าและบริการของเราที่เรามีอยู่ถูกต้องไหมทักษะสุดท้ายที่เราจะต้องมีก็คือทักษะการขายและการปิดการขาย ทั้ง4ทักษะจริงไม่จริง จริงไม่จริงทุกคนแล้วพี่นิต้า ที่พี่นิต้ามาแบ่งปันวันนี้ทั้งหมด4ทักษะ